สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ใครที่อยากได้รถใช้งานสักหนึ่งคัน แบบเก็บงานทุกจุดทุกรายละเอียด ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ฝากกันไว้เลยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าละเอียดขนาดไหน คันนี้คือ Honda City ปี 2013 Minor Change ตัวสุดท้ายของ body นี้เรียบร้อยแล้ว รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมเป็นคุณครูอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนำคันนี้มา turn โชว์รูม Honda แถวแถวตลิ่งชันนะครับ ออก HRV ตัวใหม่ไป คันนี้ไม่ได้ใช้แล้วจึงนำมา turn โชว์รูมเซลล์จึงโทรตามให้เราไปเอามาบริการพี่ๆ FC IZE USED CAR นะครับ เราจัดการเก็บงานทุกจุด เก็บทุกรายละเอียด ให้ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราเก็บอะไรไปบ้างนะครับ งานสีสันนะครับที่มีริ้วรอย เราจัดการเก็บให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมขัดเคลือบสีให้แล้วลงน้ำยาเคลือบแก้วให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ โดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน สภาพสีมากกว่า 90%แน่นอนนะครับผมนี่นะฮะมากกว่า 90%แน่นอนนะครับ เป็นการเก็บสีแค่บางชิ้นที่มีริ้วรอยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการอาบน้ำหรือสาดสีใหม่นะครับผมแต่ที่เงาฉ่ำขนาดนี้เพราะเราลงน้ำยาเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมงานช่วงล่างเราเก็บให้ใหม่หมดนะครับที่มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กต่างๆ งานโช้คที่มีการรั่วซึมเราจัดการทำให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ งานภายในเบาะเราถอดซักถอดฟอกพรมเราถอดซักถอดฟอกถอดสปา แผงประตูต่างๆ ที่มีการถลอกปอกเปิก เราจัดการให้ช่างที่ทำเกี่ยวกับ interior ภายในของรถยนต์มาจัดการฟื้นฟูทำให้เหมือนใหม่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ งานฟิล์มที่มีการเสื่อมสภาพต่างๆ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับ เป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับอย่างดีนะครับ กันแดดกัน UV ได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Honda City อยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับ แผงประตูต่างๆ ที่มีการถลอกตามการใช้งานพวกนี้ เราจัดการทำให้ใหม่หมด ไอ้ตรงนี้ต่างๆ คราบดงคราบดำต่างๆ เราถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้หมดแล้ว เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานไม่มีฉีกไม่มีขาด เราถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซอกเซิร์กต่างๆ พวกนี้เราจัดการชงบิ้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีสกปรกแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะพวงมาลัยเราจัดการหุ้มให้ใหม่นะครับ ปกติจะชอบถลอกนะครับ เราจัดการหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อตัวครอบมาครอบแต่อย่างใด เราทำแบบพรีเมียมทำแบบเกรด A ให้เลยนะครับ พวงมาลัยมีmultifunction มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อป เลขไมล์วิ่งมาเพียง 250,000 กว่ากิโลนะครับ 250,000 กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2013 เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda และศูนย์บริการอย่าง B-Quik ทุกระยะนะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะก็ไม่ฉีกไม่ขาดไม่สกปรกแต่อย่างใด แผงประตูก็สวยงามไม่ถลอกปอกเปิกแต่อย่างใดนะครับผม ใครที่อยากจะหารถใช้งานนะครับ ก็ลองดูนะครับ เราไม่ใช่สักแต่จะขายนะครับ แต่เราฟื้นฟูเราเก็บงานไม่ใช่การหมกนะครับ แต่เป็นการเก็บงานฟื้นฟูให้มันสมบูรณ์ ฟื้นฟูให้มันดีนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลาย TE37 นะครับ รถไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ใส่ล้อแม็กแต่งให้ดูเป็นวัยรุ่นจากเจ้าของเดิมเท่านั้นเอง ได้ดิสเบรก4ล้อมาพร้อมกับยางดอกหนาๆปี 23 ทั้ง 4 เส้น ยังสามารถใช้งานได้ 3-4 หมื่นโลหรือ 3-4 ปีสบายๆเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่แล้ว ไม่มีการกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับรางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นสีแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงท้ายไม่มีการแกะน็อตฝาท้ายแต่อย่างใดนะครับหลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการพ่นแต่อย่างใดนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างมีมาให้ครบครับผมแม้แต่พรมด้านหลังเราก็ถอดซักนะครับเราจัดการฟื้นฟูให้ใหม่นะครับอย่างที่บอกนะครับใครอยากจะหารถใช้งานสักคันนะครับไม่สักไม่ใช่สักแต่จะว่าขายนะครับผมอยากได้รถดีๆแบบเก็บงานพร้อมใช้งานแบบถึงๆซื้อไปใช้งานได้เลยก็ฝากร้านเล็กๆของเราไว้ด้วยนะครับผมราคาเราไม่ได้แพงกว่าที่อื่นแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกกว่าที่อื่นเสมอไปนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคุณภาพเรานะครับไม่เป็นรองที่อื่นแน่นอนนะครับไม่เป็นรองที่อื่นแน่นอนนะครับลองเทียบราคาในตลาดดูนะครับที่เราขายกับสภาพนะครับลองดูนะครับว่ารถร้านเราคัดพิเศษเกรด A อยู่แล้วแล้วเก็บงานแบบถึงๆเก็บแบบรายละเอียดไม่ใช่สักแต่จะโม้หรือสักแต่จะโอ้อวดนะครับแต่เราเก็บให้ดูจริงๆนะครับแล้วก็ยินดีให้มาท้าพิสูจน์ให้มาดูได้ว่าเราเก็บไปจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับนี่นะฮะดูสายพานหมุนแล้วนะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วแต่เครื่องมันเงียบมากๆในวิดีโออาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่บอกเลยว่ารถสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเนี่ยนะฮะดูลูกรอกหมุนนี่คือสตาร์ทเครื่องหมดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มแต่อย่างใดนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันบ้างดีกว่า เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่า กว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานสามารถเล่น AUX และ USB ได้นะครับจะมีหาง USB มาให้ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ AUX อยู่ในนี้นะครับผม วิทยุเดิมนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากบนนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับภายในสะอาดสะอ้านผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับฟิล์มติดใหม่ทั้งคันแล้วนะครับผมสวยงามนะครับผมใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกชั้นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผมนี่นะฮะ ก็ลองดูครับเสียเงินแสนกว่าบาททั้งทีนะครับอยากจะได้รถดีๆนะครับซื้อรถอย่างที่ผมบอกอย่าซื้อที่ราคาดูที่คุณภาพราคาร้านเราไม่ได้หนีจากที่อื่นไม่ได้แพงกว่าที่อื่นถูกกว่าร้านอื่นเป็นบางร้านด้วยซ้ำไปแต่อาจจะแพงกว่าร้านอื่นเป็นบางร้านด้วยซ้ำไปแต่บอกเลยว่าราคาเราอยู่เป็นกลางๆลองเปรียบเทียบดูราคาก่อนได้แต่อยากจะให้ดูคุณภาพร้านเราไม่เป็นรองใครแน่นอนไม่ได้โม้อยากจะท้าให้มาพิสูจน์นะครับผมใครที่อยากได้รถดีๆแบบเก็บงานถึงๆเอาไปใช้งานได้เลยโดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแนะนำครับกับ Honda City ปี 2013 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ขับขี่ดีช่วงล่างไม่มีดัง แอร์เย็นฉ่ำภายในไม่มีอับไม่มีเหม็นไม่มีสกปรกแต่อย่างใดเราสปาให้แล้วหมดทุกอย่าง ฟิล์มกันแดดได้ดี ไม่ต้องเอาไปติดใหม่ ยางไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่ ช่วงล่างไม่ต้องเอาไปเก็บใหม่ สีก็ไม่ต้องเอาไปเก็บนะครับ แผงประตูต่างๆ ก็ไม่ต้องเอาไปทำพี่ๆดูรีวิวมาถึงขนาดนี้แล้ว จะไม่ซื้อได้อย่างไรนะครับ อยากได้รถดีๆใช้งานแนะนำคันนี้นะครับผม ใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเรื่อยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าถูกใจแชร์ออกไป ถ้าถูกใจกดไลค์ให้เราด้วยนะครับรีวิวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ เราตั้งใจซื้อรถมาเก็บงานทุกอย่าง ไม่ใช่การหมก แต่บอกว่าเป็นการฟื้นฟูเป็นการทำให้ลูกค้า happy พยายามทำให้รถใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ต้องเข้าใจก่อนว่ารถมือสองมีการสึกหรอไปตามอายุตามกาลเวลา เราเปลี่ยนให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพื่อการหมก แต่เราเรียกว่าอันไหนเสียอันไหนใช้ไม่ดีอันไหนควรค่าแก่การบำรุงเราบำรุงแบบนั้นจะดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากรถดีๆ ไว้ด้วยขอบคุณครับ